ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโณ เป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะ รอติดตามรับฟังกันอยู่นะอาตมาก็จะ นำธรรมะจากพระไตรปิฎก โดยเฉพาะในช่วงนี้ ได้นำเรื่องอานิสงส์การให้ทานมาอ่านบรรยายออกอากาศให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟัง วันนี้อาตมาได้เลือกเอาสีหสูตรนะว่าด้วย ผล แห่งทานห้าประการนะอยู่ใน พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาตคือธรรมะ หมวดห้านะ เป็นการ พระผู้มีพระเจ้าพระองค์ได้ทรงแสดงอานิสงส์ของการให้ทาน แก่ท่านสีหะเสนาบดีนะซึ่งเมื่อวันก่อนญาติโยมก็ฟัง พระองค์ทรงแสดงอานิสงส์การให้ทาน ให้แก่พระนางสุปาวาสากุริยธิดานะวันนี้โยมมาฟังอีกสูตรหนึ่งว่าด้วยอานิสงส์การให้ทานจะเป็นอย่างไร สีหสูตรว่าด้วยผลแห่งทานห้าประการ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่กูตาคารสาราป่ามหาวันใกล้เมืองเวสาลี ครั้งนั้นแลสีหเสนาบดีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสามารถบัญญัติผล แห่งทานที่จะพึงเห็นได้ในปัจจุบันหรือหนอ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสามารถท่านสีหเสนาบดี แล้วจึงตรัสต่อไปว่า ดูก่อนท่านสีหเสนาบดี ทายก ผู้เป็นทานบดีย่อมเป็นที่รัก ที่ชอบใจของชนเป็นอันมากแม้ข้อนี้ เป็นผลแห่งทานที่จะพึงเห็นเอง อันนี้สีหเสนาบดีก็ไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่า อานิสงส์การให้ทานที่เห็นได้ในปัจจุบันชาตินี้ พระองค์ทรงสามารถแสดงได้ไหม ว่าคนที่ให้ทานในปัจจุบันนี้ได้รับอานิสงส์ทันตาเห็นในปัจจุบันชาตินี้ พระองค์จะทรงบัญญัติได้หรือเปล่าพระองค์ก็ทรงยอม คือรับ ว่าสามารถบัญญัติได้โดยเฉพาะข้อที่หนึ่งนี้ ว่าบุคคลที่ให้ทานนั้นก็จะเป็นที่รัก นะเป็นที่รัก ที่ชอบใจของคน เป็นอันมากนะซึ่ง ญาติโยมก็คงจะพอ พอเห็นได้ด้วยตนเองนะญาติโยมที่ มีการบริจาค ให้ทานอยู่เสมอๆเนี่ย นะก็ย่อมเป็นที่รักของคนอื่นๆซึ่งก็ต่างจากบุคคลที่ ลักเล็กขโมยน้อยนะชอบโกงเขาหลอกเขาอย่างนี้เป็นต้นไม่เคยบริจาค อะไรให้แก่ใครๆเนี่ยคนคนนั้นก็ไม่เป็นที่รักของมหาชน ต่างจากคนที่ชอบให้ทาน คนให้ทานนั้นย่อมเป็นที่รักของมหาชนนะดังที่ท่านตรัสว่า ทัทมาโนปิโยโหตินะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะโยมผู้ให้ก็ย่อมเป็นที่รัก อันนี้ข้อความก็ชัดเจนเนาะโยม ทีนี้ อีกประการหนึ่งสัตบุรุษผู้สงบย่อมคบหาทายกผู้เป็นทานบดี แม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งทานที่จะพึงเห็นเอง อันนี้บุคคลที่ชอบในการบริจาคทานนะ สัตบุรุษทั้งหลายมีพระอรหันต์เป็นต้นโยม ก็ย่อม เข้าไปคบหาเขา อันนี้เราก็เห็นในปัจจุบัน นะ ด้วยตัวเราเองเนาะ ญาติโยมคนไหนมีศรัทธาเลื่อมใสที่จะ ถวายหรือว่าบริจาคทานเนี่ย พระนี่ก็จะเกิดความคุ้นเคยแล้วก็เข้าไปหาตระกูลที่มีศรัทธา ตระกูลที่ไม่มีศรัทธา พระก็ดีผู้มีธรรมก็ดีก็ไม่เข้าไปข้องเกี่ยวไม่เข้าไปคบ เพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนตระหนี่ เขาเป็นคนตระหนี่เขาเป็นคนไม่มีศรัทธาไม่บริจาคเนี่ย ผู้รู้ทั้งหลาย สัตบุรุษทั้งหลายก็ ไม่เข้าไปคบโยมอันนี้ก็เป็นธรรมดาเลยนะ ดังนั้นอานิสงส์ข้อสองนี้ พระองค์ก็ได้ทรง แสดงให้ให้เราได้เห็นหรือว่าให้สีหเสนาบดีเนี่ย ได้รู้ชัดเจนเลยว่า สัตบุรุษผู้สงบย่อมเข้าไปคบหาบุคคลผู้บริจาคทานนะ อีกประการหนึ่ง กิตติศัพท์อันงามของทายกผู้เป็นทานบดีย่อมขจรไปแม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งทานที่จะพึงเห็นเอง นะคือชื่อเสียงเกียรติยศ คำล่ำลือ ของบุคคลผู้ให้ทานก็ย่อมฟุ้งขจรไปในทางที่ดีอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ที่เห็นได้ในปัจจุบัน อีกประการหนึ่งทายกผู้เป็นทานบดีจะเข้าไปสู่ที่ประชุมใดๆคือที่ประชุมกษัตริย์พราหมณ์คหบดีสมณะ ก็ย่อมเป็นผู้องอาจไม่เก้อเขินเข้าไปแม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งทานที่จะพึงเห็นเอง คนที่ให้ทานไปสู่นะ เข้าไปสู่สังคมใดๆที่มีการประชุมกันนะจะเป็นกษัตริย์พราหมณ์ พ่อค้าหรือว่า สมณะเนี่ยคนให้ทานนั้นจะองอาจ มีความองอาจอาจหาญไม่เก้อเขินเนาะ อันนี้ข้อความก็ง่ายแล้วอีกประการหนึ่ง ทายกผู้เป็นทานบดีเมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์แม้ข้อนี้ก็เป็นผลแห่งทานที่จะพึง ได้ในสัมปรายภพ ข้อที่ห้านี้ต้องรอตอนตายก่อนนะโยมจึงจะรู้ <laughs> ถ้าไม่ตายก็ไม่รู้ว่าจะได้เกิดในสวรรค์หรือเปล่านะแต่ว่าสี่ข้อข้างต้นนั้น เห็นได้กันเลยในชาตินี้นะไม่ต้องรอชาติหน้าแต่ข้อห้าข้อสุดท้ายว่าตายแล้วย่อม เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เนี่ยต้องรอก่อนโยม เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้แล้ว สีหเสนาบดีจึงได้ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ผลแห่งทานที่จะพึงเห็นเองสี่ข้อเหล่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสบอกแล้ว ข้าพระองค์ย่อมเชื่อต่อ พระผู้มีพระภาคเจ้าในผลแห่งทานสี่ข้อนี้ก็หาไม่ได้ แม้ข้าพระองค์เองก็ทราบดีคือ ข้าพระองค์เป็นทายกเป็นทานบดี ย่อมเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของชนเป็นอันมาก สัตบุรุษ ผู้สงบย่อมคบหาข้าพระองค์ผู้เป็นทายกเป็นทานบดี กิตติศัพท์อันงามของข้าพระองค์ผู้เป็นทายกเป็นทานบดีย่อมขจรทั่วไปว่า สีห เสนาบดีเป็นทายกเป็นทานบดี เป็นผู้บำรุงพระสงฆ์ ข้าพระองค์ผู้เป็นทายก เป็นทานบดีจะเข้าไปสู่ที่ประชุมใดๆคือที่ประชุมกษัตริย์พราหมณ์คหบดีสมณะก็ย่อมเป็นผู้แกล้วกล้าไม่เก้อเขินเข้าไป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญผลแห่งทานที่จะพึงเห็นเองสี่ข้อนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบอกแล้วข้าพระองค์ย่อมเชื่อต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ในผลแห่งทานสี่ข้อนี้ก็หาไม่ได้ แม้ข้าพระองค์เองก็ย่อมทราบดี อ๋ออันนี้ สีหเสนาบดีก็ได้ทูล พระผู้มีพระภาคเจ้า <laughs> ว่า อานิสงส์ของการให้ทานที่จะพึงเห็นได้ในสี่ข้อข้างต้นนั้นนะ สีหเสนาบดีเขาไม่ได้เชื่อต่อพระพุทธเจ้านะคือว่าไม่ได้เชื่อต่อพระพุทธเจ้าหรือว่าเชื่อเพราะ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสบอกก็หาไม่ได้โยมที่จริง สีหเสนาบดีเขาทูลว่าเขาเนี่ยรู้ได้เห็นได้ด้วยตนเองทีเดียวนะอานิสงส์สี่ข้อเนี่ยแม้พระองค์จะไม่ทรงตรัสบอกนะเขาก็เชื่ออยู่แล้ว ว่าเขาเป็นทายกเป็นทานบดีเป็นบุคคลผู้ให้ทานเนี่ย นะก็ย่อมเป็นที่ชอบใจ ของคนเป็นอันมากซึ่งเขาก็เห็นได้ด้วยตนเองนะว่าเขาเน่ะ เป็นที่ชอบใจของชนเป็นอันมาก แล้วก็ทั้งสี่ข้อทั้งหมดนั่นแหละที่โยมฟังมาเนี่ย เขาไม่ได้เชื่อต่อพระพุทธเจ้านะเขาเชื่อ เขาเชื่อตัวเขาเองนะแม้พระพุทธองค์จะทรงตรัสบอกหรือไม่ตรัสบอก เขาก็เชื่อของเขาอยู่แล้วอันนี้ก็ทูลต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนั้น ส่วนผลแห่งทาน ที่จะพึงเห็นเองข้อที่ห้าที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสบอกข้าพระองค์ว่าทายกผู้เป็นทานบดี เมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ข้าพระองค์ย่อมไม่ทราบ อันนี้ข้อห้าต้องรอตายก่อนตัวเองไม่มีญาณที่จะยังรู้ว่า เมื่อตัวเองตายแล้วจะเกิดในสวรรค์เนี่ยสีหเสนาบดีก็ทูลว่า เขาไม่ทราบนะข้าพระองค์ไม่ทราบหรอก นะ ก็แต่ว่าข้าพระองค์ย่อมเชื่อต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าในข้อนี้ แสดงว่าสีหเสนาบดีเขาเชื่อต่อพระพุทธเจ้าในข้อที่ห้านี้นะไม่ ไม่คัดค้าน ไม่คัดค้านคำตรัสของพระพุทธเจ้าคือยอมรับคือเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่า บุคคลที่มักให้ทานนั้นเมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เชื่อต่อพระผู้มีพระภาคเจ้านะ ทีนี้เป็นยังไง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสย้ำว่าอย่างนั้นท่านสีหะอย่างนั้นท่านสีหะ ทายกผู้เป็นทานบดีเมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ สีหเสนาบดีนี้เมื่อก่อนเขาเป็นสาวกของพวกนิครนนะโยมนักบวชพวกนิครน แต่ว่าพอได้มาเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธองค์ก็ได้ทรงแสดงธรรมะ ให้สีหเสนาบดีเนี่ย ที่จริงเป็นการคือสีหสีหเสนาบดี ในสูตรสูตรนั้นนะในสีหสูตรสูตรสูตรโน้นโยมสูตรที่ก่อนที่เขาจะ มาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเนี่ยเขาเป็นสาวก ของนิครน เพราะช่วงที่เขาเป็นสาวกของนิครนนี้เขาก็ได้ยินข่าวคราวกิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ทรงอุบัติเกิดขึ้นมาแล้วในโลกนี้ก็อยากจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่ แต่ว่าพวกนิครนนั้นพยายามที่จะพูดคัดค้านไม่ให้ สีหเสนาบดีมามามาเฝ้าพระพุทธเจ้านะ กลัวว่าสีหเสนาบดีจะไม่เลื่อมใสตัวเองมาเลื่อมใสพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็พยายามพูดกันไว้หลายครั้งหลายคราโยม จนสีหเสนาบดีตอนสุดท้ายจะบอกเราไม่ต้องไปบอกนิครนหรอกไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเองดีกว่าไม่ยอมบอกนิครนโยม พอมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ได้นำเอา เรื่องที่พวกนิครนทั้งหลายหรือว่าพวกพราหมณ์ ทั้งหลายบางลัทธิที่มากล่าวตู่พระพุทธเจ้านะ เช่นกล่าวตู่ว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ไม่ผุดไม่เกิด พระพุทธเจ้าเป็นผู้ไม่มีโภคะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะนะว่าที่เขากล่าวตู่ พระพุทธองค์อย่างนั้นเป็นจริงไหม อะไรอย่างนี้นะ พระองค์ก็ได้ทูลแก้คำกล่าวหา เมื่อแก้คำกล่าวหาจบแล้วเนี่ย สีหเสนาบดี ก็ เลื่อมใส พอเลื่อมใสพระองค์ก็ทรงแสดง อนุบุพพิกถานะคือเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องสวรรค์เรื่องเนคขมะที่ญาติโยมจะ ได้ฟังต่อไปนี่แหละนะ สีหเสนาบดีก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันโยมได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน พอบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว ถ้าไม่โสดาบันก็อนาคามีนะอาตมาขออภัยแต่ตอนนี้เนี่ย สีหเสนาบดีนี้บรรลุเป็นพระอนาคามีแล้วโยมพอบรรลุเป็นพระอนาคามีแล้ว ก็ เป็นผู้ที่ยินดีในการแจกจ่ายบริจาคทาน แล้วก็มาทูลถามอานิสงส์ของการให้ทาน ว่าพระองค์ ทรงสามารถที่จะ บัญญัติผลของทานได้ไหมในปัจจุบันชาตินี้อันนี้อาตมาก็เล่าให้ญาติโยมได้ฟัง พอย่อๆนะว่าเรื่องราวของสีหเสนาบดีนะ เป็นมาอย่างไรเดี๋ยวโอกาสหน้าโอกาสต่อๆไปญาติโยมก็คงจะ ได้ฟัง เรื่องของสีหเสนาบดีเนี่ยอย่างละเอียดนะแต่ตอนนี้ญาติโยมฟังเรื่องของทานไปก่อน ทีนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงตรัส ว่า นรชนผู้ไม่ตระหนี่ให้ทาน ย่อมเป็นที่รักของชนเป็นอันมาก ชนเป็นอันมากย่อมคบหานรชนนั้น นรชนนั้นย่อมได้เกียรติมียศเจริญเป็นผู้ไม่เก้อเขิน แกล้วกล้าเข้าสู่ที่ประชุมชนเพราะเหตุนี้แล บัณฑิตผู้หวังสุขจงขจัดมลทินคือความตระหนี่แล้วให้ทาน บัณฑิตเหล่านั้นย่อมประดิษ ย่อมประดิษฐาน ในไตรทิพย์ ก็คือสวรรค์โยม ถึงความเป็นสหายของเทวดาร่าเริงอยู่ตลอดกาลนานบัณฑิตเหล่านั้นได้ทำสิ่งที่มุ่งหวัง ได้ทำกุศลแล้วจุติจากโลกนี้แล้วย่อมมีรัศมีเปล่งปลั่งเที่ยวชมไปในอุทยานชื่อ นันทวัน ย่อมเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้า เพลิดเพลินรื่นเริงบันเทิงใจอยู่ในนันทวันสาวกทั้งปวงของพระสุคต ผู้ไม่มีกิเลส ผู้คงที่ ทำตามพระดำรัสของพระองค์แล้วย่อมร่าเริงทุกเมื่อ จบสีหสูตรที่สี่อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต เป็นอย่างไรญาติโยม <laughs> ได้ฟัง ให้สงการให้ทานนะเนาะอันนี้โยมเข้าใจแล้วเข้าความง่ายแล้วนะอาตมาจะไม่อธิบาย นะทีนี้เวลาก็ยังมีเหลืออยู่โยม เดี๋ยวให้โยมฟัง อีกสูตรหนึ่งนะใน ปัญจกนิบาต เล่มเดียวกันนี่แหละข้อความก็ คล้ายๆกันนะ อยู่ในทานานิสังสสูตรว่าด้วยอานิสงส์การให้ทานห้าประการ นะ แต่ในสูตรนี้พระองค์ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายนะในสูตรที่โยมฟังมาแต่กี้นี้ พระองค์ทรงแสดงกับสีหเสนาบดีในสูตรนี้ข้อความจะเป็นอย่างไรโยมโยมลองฟังดู ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์แห่งทาน ขอไปอานิสงส์แห่งการให้ทานห้าประการนี้ ห้าประการเป็นไฉนคือ ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของชนหมู่มากหนึ่ง สัปบุรุษผู้สงบย่อมคบหาผู้ให้ทานหนึ่ง กิตติศัพท์อันงามของผู้ให้ทานย่อมขจรทั่วไปหนึ่ง ผู้ให้ทานย่อมไม่เหินห่างจากธรรมของคฤหัสถ์หนึ่ง ธรรมของคฤหัสถ์ ข้อที่ข้อแรกคือการให้ทานโยมเหมือนเราได้ยินได้ฟังมาว่า สิกขาของคฤหัสถ์ก็คือทานศีลภาวนา ถ้าสิกขาของสมณะหรือของพระก็คือศีลสมาธิปัญญานะของโยมต้องเริ่มต้นด้วยที่ทานศีลภาวนา แต่ของพระนี้จะเริ่มด้วยที่ศีลสมาธิปัญญา นะ ดังนั้น บุคคลผู้ให้ทานนั้น จะไม่เหินห่างจากธรรมของคฤหัสถ์นะ ธรรม ธรรมของคฤหัสถ์ข้อแรกที่ควรทำก็คือว่าการให้ทานนี่แหละโยม ผู้ให้ทานเมื่อตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์แห่งการให้ทานห้าประการนี้แล ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักของชนเป็นอันมากชื่อว่าดำเนินตามธรรมของสัปบุรุษ สัปบุรุษผู้สงบผู้สำรวมอินทรีย์ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมคบหาผู้ให้ทานทุกเมื่อ สัปบุรุษเหล่านั้นย่อมแสดงธรรมเป็นที่บรรเทาทุกข์ทั้งปวงแก่เขา เขาได้ทราบชัดแล้วย่อมเป็นผู้หาอาสวะมิได้ ปรินิพพานในโลกนี้ จบทานานิสังสสูตรที่ห้า อันนี้ญาติโยมฟังแล้วก็ <laughs> น้อมนำมาปฏิบัตินะโยมถ้าโยมอยากได้อานิสงส์เนี่ย โดยเฉพาะข้อนี้ที่บอกว่าสัปบุรุษเนี่ยย่อมคบหาผู้ให้ทานเมื่อสัปบุรุษ คบหาผู้ให้ทานแล้วสัปบุรุษก็ย่อมแสดงธรรมอันเป็นที่บรรเทาทุกข์ ทั้งปวงแก่เขานะ คืออย่างญาติโยมจะได้ฟังธรรมะเนี่ยญาติโยมก็ต้องมีศรัทธาแล้วก็รู้จักการให้ทานนะ ถ้าโยมไม่มีศรัทธาไม่ได้ให้ทานเนี่ยถามว่าพระท่านอยากจะแสดงธรรมะ นำคำสอนของพระพุทธเจ้า มาบอกญาติโยมไหม ท่านก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรดี คือว่า พระท่าน คือไม่กล้านะคล้ายๆกับไม่กล้าที่จะแสดงธรรมให้ญาติโยม อย่างโยมที่ไม่มีศรัทธาไม่เคยไปวัดไม่เคยไปทำบุญเลยไม่เคยใส่บาตรเลยเนี่ย บางทีพระจะแสดงธรรมก็ไม่กล้าไม่รู้ว่าโยมเขาจะอยากจะฟังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าโยมเป็นบุคคลที่ให้ทาน คุ้นเคยกับพระอยู่เสมอๆเป็นประจำเนี่ย พระหรือสัปบุรุษก็จะแสดงธรรมะ ซึ่งเป็นคำสอนของพระเจ้าให้โยมได้เกิดปัญญาเข้าใจเมื่อโยมมีปัญญาเข้าใจแล้ว ที่เรียกว่าเขาได้ทราบชัด นี่ทราบชัดซึ่งธรรมะ อันเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์เนี่ยย่อมเป็นผู้หาอาสวะมิได้ คือโยมผู้ฟัง เมื่อได้ฟังธรรมะแล้ว ก็จะเป็นปัจจัยให้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลมีโสดาบันเป็นต้นจนกระทั่งถึงพระอรหันต์เนี่ย แล้วก็ปรินิพพานในโลกนี้ได้นะอันนี้เป็นอานิสงส์เลยเนี่ย อานิสงส์สูงสุดเลยคือการบรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยบรรลุอรหันต์ แต่โยมต้อง รู้จักให้ทาน เนี่ยการให้ทานเป็นเบื้องต้น ของความคุ้นเคยกับพระของสัปบุรุษ ดังนั้นเมื่อโยมฟังแล้ว เห็นอานิสงส์ของการให้ทานแล้วก็จงให้ทานเสียเถิดโยมเพราะว่า ชีวิตเราเกิดมาในชาตินี้เรา เรามีอยู่ มีอยู่มีกินนะเรียกว่ามีอยู่มีกิน มีทรัพย์สมบัติมีโภคทรัพย์ใช้สอยปัจจัยสี่มีไม่ขาดตกบกพร่อง เป็นอานิสงส์ของการให้ทานไว้ในอดีตชาตินะ เราจึงเกิดมาในชาตินี้มีโภคสมบัติ ถ้าเราไม่ให้บริจาคทานท่านก็บอกว่า กินแต่บุญเก่านะกินบุญเก่าไม่ยอมทำบุญใหม่อย่างเงี้ยถ้าบุญเก่าหมด บุญใหม่ไม่ทำโอ้โหโยมชาติหน้าไม่รู้จะมีกินเหมือนกับชาตินี้หรือเปล่า ดังนั้นทุกครั้งที่เราได้ให้ก็ขอให้เราคิดว่า มันเป็นกำไรชีวิตของเรา นะ เราควรจะให้ทุกวันนะ ให้มากให้น้อยควรให้ทุกวันโยม ไม่ได้ให้พระ ก็ให้ บุคคลทั่วๆไปนะไม่ได้ให้บุคคลทั่วไปก็ให้กับสัตว์เดรัจฉานอย่างเนี้ย การให้กับสัตว์เดรัจฉานแม้ พระองค์ทรงตรัสว่าแม้น้ำล้างชามโยมที่มันเหลือ ในชามข้าวเนี่ยที่เราล้าง เราสาด ไปสาดเททิ้งไปโดยตั้งเจตนาว่า ขอสัตว์เล็กๆน้อยๆเหล่านี้จงได้กินเศษอาหารเหล่านี้ ก็ยังมีอานิสงส์ถึงหนึ่งร้อยโยมก็ยังมีอานิสงส์นะ ดังนั้นเราควรตั้งเจตนาว่า เราจะให้ทานทุกๆวันนะ ไม่ให้มากก็ให้น้อยโยมแต่ขอได้ให้เป็นนิจทานเรียกว่าการให้เนืองนิด นะ เอานะโยม ญาติโยมวันนี้ก็ฟัง สองสูตร นะ ได้ฟังมาสองสูตรก็คิดว่า ญาติโยมก็คงจะพอเข้าใจเวลาก็ เหลืออยู่เล็กน้อยโยม นะเวลาเหลืออยู่เล็กน้อย ที่จริงจะว่าเหลืออยู่เล็กน้อยก็คงไม่เชิงนะนี่จะหมดแล้วโยมมองดูเวลาแล้วเนาะ <laughs> ยังไงญาติโยมก็ ติดตามรับฟังรายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกนี้ไปเรื่อยๆนะโยมอาตมาก็จะ ทยอยนำธรรมะเรื่องราวต่างๆที่ได้บันทึก เอาไว้ในพระไตรปิฎกเนี่ยมาทยอยอ่านออกอากาศให้กับ ญาติโยมได้ติดตามรับฟังกันถึงที่บ้านเลยโยมจะเป็น ทางสถานีวิทยุ คลื่นหลักหรือคลื่นรองก็ดีนะญาติโยมก็ขอให้ติดตามรับฟัง ในช่วงนี้อาตมาได้นำมาเรื่องของอานิสงส์การให้ทาน ซึ่งก็ยังมีอีกหลายสูตรมากญาติโยมก็ติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ เวลาหมดลงแล้ว นะอาตมาภาพพระปริญญา ปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอ จากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยม ผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร